สิมาว่าผมหาเกาะผู้นั้นเกาะผู้นี้ผมบ่ยอมรับเด้อผมสิบอกให้ ให้มันเข้าเจ้าของแล้วก็ ให้มันเพลินไปทางอื่น ปาก คือ ยืนยันนอนยันเลยผู้ใดเว้าคำนี้ผมบ่รับบ่เอา ผมทำมาหากินตั้งแต่น้อยบ่ได้มีความจำเป็น อย่าคิดว่าเจ้าของคัก ฮักไผก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามาอย่ามาหาว่าผู้อื่น เพราะว่าข้อยก็บ่เคยว่าไผ ข้อยก็บ่เคยว่าไผ แนวนี้มันบ่แม่นแนวว่าให้กัน ชีวิตบางเทื่อมันกำหนดบ่ได้ดอกมันเลือกบ่ได้ดอก มันบ่ได้เลือกได้ไปหมดทุกอย่างปานนั้น แม่นบ่ บางเทื่อโชคชะตาวาสนามันก็จับพลัดจับถู เหวี่ยงไปหม้องหั้นเหวี่ยงไปหม้องนี้เราก็ใช้ชีวิตไปตาม นั่นแต่ว่าคันบางอย่างคือคันมัน ออกนอกเส้นที่มันความเป็นธรรมชาติสุดท้ายมันสิอึดอัดเอง แต่มันก็ต้องวนมาในสิ่งที่มันเป็นจริงล่ะอิหยังก็ได้ แต่ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้มันก็ต้องมีเจอบ้างมัน มันสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ มันสิไปเฮ็ดจั่งใดมันสิเฮ็ดจั่งใดบางเทื่อ บางครั้งชีวิตเราเรายังกำหนดเองไม่ได้เลย เมื่อเราเดี๋ยวนี้นะบ่ได้แพ็คแล้วเนี่ย
เหมือนแต่ว่าอันในออเดอร์ถ้าได้ปริ้นทันได้หมด
อืม เดี๋ยวค่อยจังปินมาได้
อันอ้าย เก้าร้อยเก้าสิบหรือเปล่าบอกไหม ถูกเลยเออเก้าร้อยเก้าสิบป่ะบอกเรื่องบอกโอ้ ห้าร้อยห้าสิบสองสี่เก็บของ ครับ ใดๆก็แล้วแต่ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนเฮามันหูอยู่แก่ใจของตนเองหมดล่ะ วันนั้น
อะไรที่มัน ถูกมันไม่ถูกมันใช่มันไม่ใช่ มันไม่มีใครนอกจากคนที่จะเชื่อตัวเองถ้าคนเชื่อตัวเองก็จะไม่มีวันที่จะยอมรับตัวเองแล้วจะแก้ไขอะไรไม่ได้ในจุดที่ คนอื่นมองว่ามันไม่ใช่ แต่ถ้าเขาเชื่อตัวเองเขาจะไม่รู้ว่าตัวเอง ผิดอย่างเช่นคนที่มากล่าวหาเราเนี่ย เขาไม่ยอมรับ เขาไม่ยอมรับตัวเองว่าสิ่งที่เขาพูดมันมันเป็นมลพิษมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เขาก็จะพอเขาไม่รู้ตัวว่าเขาคิดผิดพูดผิดทำผิด มันก็จะติดนิสัยเขาไปแบบนี้ และแน่นอนที่สุดมันจะเกิดโทษกับตัวเขาเองเพราะว่าเขาไปอยู่ที่ไหนเขาก็จะเจอ พอเขาไปสาดสิ่งที่ลบๆให้คนอื่นสิ่งลบๆมันสะท้อนมาหาตัวเองอยู่แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องไป ยินดีเขาไม่ต้องไปออนซ่อนเขาหรอกคนเขาเฮ็ดจังไดมันได้จังซั่น
เออบ่ได้เปิดอยู่เนาะเออบ่ได้เปิดเครื่องนั่นเนาะ หมายถึงเฟซอะ ว่าปีนี้อ้ายได้เดี๋ยวอยู่เนาะ
ที่ติดตามบอยเขาชอบวิธีการคลิป และวิธีธรรมชาติไม่ต้องปรุงแต่งขอบพระคุณครับผมก็คือเก่าเหมือนเดิม ใช้ชีวิตแบบเดิมมันไม่รู้ตัวหรอกว่าตัวเองอยู่สถานะไหนเพราะเราไม่ได้ไปคิดตรงนั้น มันก็แค่แบบใช้ชีวิตแบบการทำมาหากินไปเรื่อยๆในแต่ละวันทำให้มันดีให้มันผ่าน พ้นวันไปเรื่อยๆ แต่มันมีหลายๆช่วงที่เราที่เขามีความทะเยอทะยานจนเกินไปคือผมเป็นคนที่ชอบทำอะไรเกินตัว คือชอบทำอะไรเกินตัวหมายถึงบางทีอยากลงทุนอยากทำอะไรแล้วทีนี้ไม่ดูตัวเองแล้วมันก็หนัก สมัยก่อนนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าก่อนสิมาตั้งวงของตัวเอง แต่พอพอเรามาอยู่ระเบียบมันก็มีทุนมีห้อนมีอย่างแบบหมุนได้เราก็เป็นคนชอบลงทุนชอบค้าขายชอบทำมาหากินผมก็ทำทุกอย่างทำร้านซักผ้าหยอดเหรียญทำร้านอะไรนะเฮ็ดร้านอาหารตามสั่งผมก็เฮ็ดมาแล้วเปิดร้านเช่าชุดเช่ารองเท้านี่ผมก็ทำมาแล้วนะจริงๆผมไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง นะครับ อืมที่ที่ที่เป็นกิจการของตัวเองนะแต่แต่ก่อนก็คือไปรับจ้างนะไปเย็บหมอนเย็บ สาดเย็บเสื่อเย็บอะไรนี่ก็คือไปรับจ้างแต่ว่าพอมาเป็นกิจการของตัวเองคือเปิดร้านร้านซักผ้าหยอดเหรียญ ทำร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มาทำร้านเช่าชุดเช่าอะไรนี่ก็เคยทำมาก่อน น้องๆที่อยู่ใน แวดวงเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างรู้จักสารคามกาฬสินธุ์อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมก็จะถ้าเวลาที่เราทำอะไรที่มันเกินตัวมันก็จะหนัก แล้วก็มันมีก็จะมีหลายๆช่วงที่เรามีความรู้สึกว่าคือผมที่แน่ๆผมเป็นคนบ่เอาเปรียบใครร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมเป็นคนไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ทำมาหากินยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนี่มาตลอด แล้วทีนี้มันก็จะมีบางช่วงที่เราแบบบางทีตามใจคนอื่น ตามใจคนอื่นตามใจแบบอ่ะอย่างเช่น การแสดงเนี่ยเอาอย่างเฮ็ดเฮ็ดวงเนี่ยเนาะ เขาตามใจคนอื่นอย่างก็ถือใจคนเอาไปเอามาตัวเองมาหนักตัวเอง
ไปเลย
อืมมาหนักตัวเองแต่สุดท้ายเราผมคิดว่าทุกอย่างห้าสิบห้าสิบจะพอดี มันต้องมันต้องเสมอเราเราต้องเอาตัว เราต้องเอาตัวเองไว้ด้วยนะต้องดูตัวเองด้วยว่าเราโอเคไหมเราแฮปปี้ไหมกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราได้รับหรืออะไรต่างๆบางอย่างเราพูดเราไม่ต้องเก็บไว้ได้ไหมเขาบอกไปเลยเดี๋ยวบอกอย่างสินะครับ เออมันถ้าคิดแบบนี้จริงๆมันมันก็มันก็ชีวิตมันก็ดีขึ้นเนี่ย แม่นว่าฮะมันมันบ่ได้มีอย่างซับซ้อนหรอกผมก็เป็นคนที่ไม่ใช้ชีวิตยากผมเป็นคนบ่มักความยุ่งยากบ่มัก บ่มักอีหยังที่มันที่ที่รี่ตองหรือบ่มักอีหยังที่มัน เอ่อ เขาเอิ้น เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ เป็นคนที่เข้าถึงเข้าหาแล้วก็คุยง่ายๆทุกอย่างทั้งเรื่องงานเรื่องอะไร บ่มัก action บ่มัก keep look จังซี่แหม ที่จริงอ่ะมันยากบางเทื่อมัน <laughs> มันยากชีวิตบางเทื่อมันบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังให้มันยากปานนั้น นะฮะก็ง่ายๆอยากกินอะไรเราก็กินอยากทำอะไรเราก็ทำอะไรประมาณนี้ฮะแต่ก็อยู่ใน เอ่อทำในสิ่งที่มันไม่เสี่ยงกับการที่ทำให้เรา ไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วชีวิตมันบ่มีอย่างแน่นอนอ่ะ คือเหมือนที่พระท่านเทศน์นั่นแหละบอกว่าไม่แน่ไม่แน่สักอย่างไม่มีอะไรแน่สักอย่างเลย
เอาเรื่องอะไรมันมันกิน เอาประตูไปดีกว่า แต่มันก็อ่านได้อยู่มั้ง
มีแพ้กี่บอลนี่ลูก
ก็กำลังค่ะ
โอ้ย